สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวหอมนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อดิ้งนะครับผม
ค่ะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตมาทำศัลยกรรมที่ Amethyst กันนะคะว่า 8 เดือนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะส่วน
ส่วนผม6 เดือนนะครับ
ค่ะส่วนตัวข้าวหอมนะคะทำ8 เดือนแล้วทำจมูกแบบ open ค่ะแล้วก็ทำตา 2 ชั้นนะคะก็เป็นแบบที่เห็นเลยตอนนี้ก็ผ่านมา 8 เดือนแล้วนะคะก็มีความมั่นใจขึ้นส่วนตัวข้าวหอมเนี่ยเคยทำจมูกมาครั้งหนึ่งแล้วซึ่งเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะคะแล้วก็ได้มาแก้กับคุณหมอรุ่งกิจนะคะก็คือประทับใจมากทำแบบ open ทำมาสวยถูกใจมากค่ะส่วนตา2ชั้นองค์ประกอบสวยงามมากเป็นหน้าแบบที่เห็นนะอันนี้ก็คือ8 เดือนแล้วนะคะก็ออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เลยแนะนำให้ คุณสามีนะคะที่มีปัญหาเรื่องหนังตาตกมาทำด้วย
อ๋อครับผมส่วนผมก็ทำตาสองชั้นเนาะทำหนังตาแก้ไขหนังตาตกแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับประมาณ3อย่างแล้วก็พออาจารย์แนะนำว่าให้สามารถแก้ไขดวงตาได้
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ว่า ใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็หนังตาตกอะฮะก็เลยแบบเออโอเคตามที่อาจารย์เขาพูดผมก็ลองทำดู
คือไม่ใช่แค่ได้ความสวยหล่อได้แก้
ครับ อา อา
สิ่งผิดปกติที่เรา
ใช่ๆ
มีปัญหามาทั้งชีวิตเนาะ
อืม อาใช่ๆอืม
ก็ได้แก้ให้มันดีขึ้นแล้วก็กลับมามีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนค่ะจะต้องเป็นที่ Amethyst แน่นอนเพราะว่ามั่นใจด้วยฝีมือของคุณหมอเนาะที่ทำมาครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่บวมเลยแบบบวมน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอาทิตย์หนึ่งก็ไปใช้ชีวิตได้ปกติแล้วอะไรเงี้ย
อืม หายไวหายไวเนาะ
หายไวใช่ค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะถ้ามีเพื่อนมีอะไรที่
อืม
เขาอยากจะเริ่มทำศัลยกรรมนะคะก็แนะนำที่นี่ได้เลย สุดยอดมากค่ะคุณหมอ
อืม
I miss you.